สวัสดียามเย็นนะฮะอยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมโอ้ยได้เวลาถอนแล้วพี่น้องถอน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  <laughs> นี่ครับ ยังอยู่ในอาการ ที่น่าเป็นห่วง <laughs> เปลี่ยนลูกยางนะครับเปลี่ยนลูกยางล้างกระบอกขัดกระบอก นี่ กระบอกเบรกล่างอันนี้ตอนแรกสนิมขึ้นนะครับ นี่เอาไปปั่นครับ อะไรนะลวด แท่นเจียนะครับที่เป็นลวดใบปั่นเป็นลวดนะครับ ปั่นซ้ายปั่นขวา ล้วงล้างกระบอกนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่ ของเดิมลูกยางมันหุบมาแล้ว สองข้างเลยรั่ว ก็ใส่จระบีนะครับนี่ จระบีนะครับ ใส่เบรกนะครับหล่อลื่นพวกกระบอกเงี้ย นี่ แป๊บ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  แป๊บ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  ก็ใส่สปริง ทำดีแม็กก็ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลยเอารถไปแล้ว <laughs> รีบจัดครับเอารถไปแล้ว ดีแม็กก็ไดโอดแตกนะครับ เปลี่ยนไดชาร์จใหม่ ไม่ซ่อมครับ เดี๋ยวผมเก็บลูกเดิมไปซ่อมนี่ <laughs> ลูกเดิมผมก็เก็บไปซ่อมนะไม่เอากลับ โอ้ ทำใส่มือเดียวนี่ใส่ยากมาก นี่ใส่เสร็จแล้ว ปั๊บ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  จะได้ลื่น การใส่นะครับ มืดเหลือเกิน มองไม่เห็นอะไรแล้ว <laughs> มืดแล้วมองไม่เห็นอะไรแล้ว ไหนอยู่บนอันนี้อยู่บนอันนี้อยู่บน ปั๊บ ใส่ไปก่อนข้างหนึ่ง แล้วก็ดัน แลบ เข้าแล้ว ง่ายๆไม่ยาก เราก็ใส่แป๊บเบรกก่อนเลยนะครับมันกำลังหลวมๆอยู่ใส่แป๊บเบรกก่อนนี่ ถ้าเราไปไขน็อตให้แน่นก่อนมันใส่แป๊บเบรกมันจะไม่ตรงรู ขนาดอย่างนี้มือเดียวยังไม่ตรงรูเลย <laughs> เดี๋ยวใส่ก่อน นี่ใส่เสร็จแล้วนะครับ โอ้ มองไม่เห็น ใส่เสร็จแล้ว ขัดถูผ้าเบรกเรียบร้อยนะครับ ถูผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วก็ ใส่จานเบรก ปรับตั้ง แล้วก็ ไล่ลมเบรกนะครับ งับครีมไว้ งับไว้อย่างนี้แหละ <laughs> จะได้ไม่ต้องไล่เยอะนะครับ เดี๋ยวจานเบรกมาใส่ก่อน ใส่เสร็จแล้วนี่เชียโอ้โห สวยงามตามท้องลายครับผักชีโรยหน้า <laughs> ดูครับข้างในคลักเลยนะข้างนอก จานนี้ก็จะเอาไปล้างนะครับขึ้นเครื่องกลึง ล้างขอบตัวนี้ออกหน่อย แล้วก็ขัดข้างในนะครับ จานยังไม่ได้ดุ้งไม่เป็นอะไรนะครับถ้ามันไม่ดุ้งแล้วก็ไม่มีการสึกหรอไม่มีลายไม่มีเส้นอะไรก็ไม่ต้องเจียนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจียถ้าไม่ใช่เครื่อง เจียจานโดยตรงนี่อาจจะเหวี่ยงนะครับเวลาเบรกแล้วมันจะดึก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 เงี้ยมันจะข้างหลังมันจะกระดึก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  <laughs> นะ จานนี้เป็นจานของ จานเบรกเนี่ยดัมเบรกเนี่ยเป็นของD-Max Highlander นะครับ ตัวนี้เป็นของ All New เลยนะเนี่ยเฉพาะตัวจานนะครับ ไม่ต้องไปหาหรอกครับไอ้พวกของดากอน เอาของ D-Max Highlander เนี่ยมาใส่ ถ้าเป็นล้อแม็กล้ออะไรเงี้ยก็ใส่สบายเลยนะครับไม่ติด ผมก็ใส่อยู่เนี่ย ของ All New อันนี้เป็น All New นะ ถ้าเราเอา ทั้งคานมาใส่มันกว้างอะครับทั้งคานอะมันกว้างมันต้อง ถ้าเอาของอันนั้นมาใส่ก็ได้มันกว้างก็จริงนะครับแต่เราต้องสั่งทำกระทะล้อ กึ่งให้มันหุบเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็หน้าใช้หน้ากว้างแต่กึ่งให้มันบวกเข้าไปข้างในอะนะ มันไม่มีอะไรพอดีครับถ้าเราไปใช้คานดีแม็กแล้ว คานดีแม็กเนี่ยรูเนี่ย จะกว้างกว่าข้างละเซนนะประมาณข้างละเซนนะครับ ยกใส่ได้ไม่ใช่ว่าทางใส่นะครับทางใส่ไม่ดีนะไม่ดี ทางใส่ไม่คือครับมันจะบิด เซนเดียวนี่แหนบก็บิดแล้วนะครับ ต้อง ขยายรูนะครับต้องขยับรู ขยับรูเอา ส่วนมากผมก็ขยับขาเอานะครับ ขยับทั้งแป้นเลยทั้งเต้าเลย ขยับเอา ผมชอบทำอะไรที่มันแบบเวอร์ๆ <laughs> อะไรง่ายๆไม่ค่อยทำง่ายไป แล้วก็ กรอบด้านหน้านะครับเดี๋ยวประกอบแล้ว วันนี้เดี๋ยวใช้ไว้ก่อนเพราะว่ามันเวลามันน้อยนะครับนี่ บูทตัวเนี้ยมันหลวมแล้วบูทตัวเนี้ย บูทปีกนกล่างตัวหน้ามันหลวม พอเราขี่อ่ะมันจะแวบไปแวบมานะครับ เหมือนคนขี่รถไม่เป็นอ่ะ มันจะพาเลื้อยนะครับดีนะมันจะมี มันมีกันสะบัดอยู่นะครับ ตัวนี้ฝา ดิฟล็อก ตัวนี้ก็ถอดออกมาดูเฉยๆว่าน้ำมันเข้าไหมไม่มีน้ำเข้านะครับ ต้องซีลกาวนะครับ ตรงนี้ต้องซีลกาว ซีลกาวแล้วก็บิดให้มันล็อกเอาไว้แล้วก็บิดกลับ เพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยกาวมันปิ้นนะ กาวมันปิ้น ยังไงก็ต้องใส่กาวนะประกินกระดาษเอาไม่อยู่ มันบางนะขอบมันบางมาก อ้าว หาไฟฉายก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนโช้คอีก รั่วอีกแล้ว มันรั่วแต่ข้างซ้ายเว้ย ใช่เปล่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่ โอ้รั่วนี่ นึกว่าโช้ครั่ว ตาย ยางกันฝุ่น แล้วตรงนี้มันแห้งดิ ตรงนี้มันแห้ง ตรงนี้แห้ง แต่มันเปียกตรงนี้อ๋อไอ้นี่ขาดอีกแล้ว โอ้ ยางกันฝุ่นขาดอีกแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ อย่างคันนี้มันเป็นโฟวินใช่ไหมล่ะ อันนี้เห็นไหม มันเหมือนอะไรเนี่ย เนี่ย D-Max นะครับ อันนี้ก็ D-Max อันนี้ก็ D-Max เนี่ย D-Max หมดเลย ยกเว้นคอมานะครับ ยกเว้นคอมานะครับ เนี่ยครับ D-Max Highlander D-Max 4 Wheel ดุมเนี่ย ถ้าเป็นตัวสูงเนี่ย ดุมแบบนี้ใส่กันได้หมดเลยนะครับ แต่จานแต่ตรงเนี้ยมันจะชิดนะ เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะชิดนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะชิด ก็ไม่มีปัญหานะครับ มันชิดอ่ะ เพราะว่า อันนี้จานเดิมๆเต็มๆใส่ไปก็ไม่โดนนะครับผม แต่เวลาเบรกมันหมดเนี่ยข้างนี้น่าจะนั่นก่อนนะ จะดูเหมือนตื้น เพราะว่าตรงนี้มันจะห่างแต่ห่างไม่เยอะนะครับ เนี่ย เห็นไหม ผมก็ใช้มาเป็นปีๆแล้วนะครับ มันไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วเบรกดีด้วย นะครับ เบรกดีด้วย เพราะตัวนี้คาลิปเปอร์ใหญ่นะครับ ลูกสูบคู่นะ ยกทั้งดุมทั้งลูกปืนเนี่ยใส่ได้หมดนะครับดากอนที่เป็นตัวโฟวินนะ ก็ใช้ของ D-Max ทั้งหมด ยกเว้นดุมตัวนี้ คอม้านะครับ ยกเว้นคอม้า ก็ ไล่ลมเบรกเสร็จเรียบร้อย ก็จะไล่เสร็จนะครับ ก็ ย้ำๆอยู่นี่ไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำราดแล้ว มันเกิดปัญหาตรงที่ว่า <laughs> นี่ครับระหว่างไล่ลมนะครับ <coughs> ระหว่างไล่ลม ตัวนี้ ห้อยอยู่ครับลืมใส่ครับย้ำไปทำไมมันนิ่มยังวะ ย้ำย้ำย้ำไปลูกสูบหลุดโบ๊ะ เรียบร้อยงานหยาบ <laughs> ใส่เสร็จแล้วครับใส่เสร็จแล้วย้ำเรียบร้อยครับ ย้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำอีกทีนะครับ หัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลย ต้องล้างน้ำล้างอะไรใหม่นะเพราะว่าเลอะน้ำมันหมดแล้ว ตัวนี้ก็ลูกสูบหลุดมาลูกนึงนะครับ มันเป็นสูบคู่มันจะหลุดข้างใดข้างหนึ่งมันจะหลุดก่อนนะครับถ้ามันห้อยอยู่อะไม่ได้ใส่ไว้ นะฮะมันมืดแล้วครับมันได้เวลาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไล่ลมเดี๋ยว ใส่ล้อแล้ว ใส่ล้อแล้วก็เดี๋ยวไปเอาไปลองดูนะ คาลิปเปอร์ สลักอันนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับสลักตัวบนตัวล่างก็ยังไม่ติดนะครับยังใช้ได้ ข้างนู้นก็ไม่ติดนะครับใช้ได้ใส่จระบีเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเห็นมันเริ่มเป็นสนิมแล้วก็ถอดออกมาปั่นปั่นเอาสนิมออกแล้วก็ใส่จระบีเข้าไปแล้วก็ เวลาเบรก ต่อให้จานดุ้งนิดหน่อยนะครับตัวนี้มันก็จะดิ้นตัวได้ดิ้นตามจานเลยนะ แต่ถ้าเกิดตัวนี้มันตายนะครับมันจะขึ้นพวงมาลัยเลยนะครับมันจะสะท้านขึ้นพวงมาลัยเลยดึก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 เนี่ยเพราะว่าแกนตัวนี้มันตายนะครับ บางที จานเนี่ยอาจจะดุ้งหรือว่าคดนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีสลักตัวนี้แหละช่วยประคองไว้นะครับกันไม่ให้ เบรกสะท้านนะครับแล้วก็ปรับมันจะคอยปรับเลื่อนปรับระยะตามความหนาของผ้าเบรกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องหมั่นถอดนะครับเนี่ยเวลาวิ่งลุยนงลุยน้ำบางคันลูกยางมันขาดนะ บางคันลูกยางขาดนะครับวิ่งลุยนงลุยน้ำมาไม่ได้ไปตรวจไปเช็คนะครับ พวกลูกหมากปีกนกนะฮะไปลุยน้ำมาเนี่ยลูกยางมันขาดเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ดังออดแอดออดแอดนะครับ ไปซื้อจาระบีเหลวนะ จาระบีเหลวก็ป๋องเดียว ถ้าเห็นลูกยางมันแตกนะครับลูกยางมันขาดอ่ะลูกยางไอ้ลูกยางยึด ลูกยางลูกหมากอ่ะลูกหมากตัวบนตัวล่างเนี่ย ถ้าเห็นมันขาดนะครับไปซื้อจาระบีเหลวฉีดไว้นะครับ นะฮะแหย่เข้าไปนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับมันก็ยังดีกว่าเราปล่อยให้มันโบไว้อย่างนั้นนะฮะ แต่ถ้าขาดมากๆนะครับจระบีครับล้วงใส่นิ้วปาดเข้าไปปาดปาดปาดเข้าไปนะครับ ก็ช่วยได้นะครับถ้าเป็นของแท้ที่ไม่มีเขาเรียกไงที่มันไม่มี หัวอัดจระบีนะ ถ้าเปลี่ยนใหม่ไปแล้วก็จะมีอาจจะมีหัวอัดจระบีนะครับก็อัดจระบีเพิ่มเข้าไปนะครับให้มัน ย้อยออกมาถึงมันจะสกปรกแต่ <laughs> มันก็กันน้ำได้นะครับ กันการเสียดสีได้ อย่าลืมนะครับลุยน้ำออกมาแล้วบางคนก็ รถเก๋งนะเพลาขับด้านหน้านะครับรถเก๋ง บางคันลูกยางเพลาขับขาดไม่รู้ตัวนะครับไม่รู้เรื่องใช้รถทุกวันทุกวันนะครับ สังเกตที่ล้อนะฮะหรือว่าตัวดุมนะครับ มุดก้มดูบ้างนะครับหรือว่าหักล้อ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับอย่างเลี้ยวขวาแล้วก็เดินไปดูข้างหน้าครับเลี้ยวขวาสมมติว่าเลี้ยวขวาสุดเราก็มาดูด้านหน้าเนี่ย ว่าลูกยางมันขาดไหม แล้วก็เลี้ยวซ้ายสุดแล้วก็เดินไปดูฝั่งนู้นนะครับว่าลูกยางมันขาดไหมยางกันฝุ่นเพลาขับนะครับ ยางกันฝุ่นเพลาขับ เดี๋ยว ไฟฉายหายอีกแล้วนี่ ข้างนี้ดีกว่าข้างสว่างสว่างไม่มี ไม่พามาพี่น้องมาดู <laughs> นี่ให้ดูแต่ข้างมืดๆตายแล้ว นี่ครับ อันนี้ของผมก็ขาดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ผมเอาจระบียัดเข้าไว้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็ขาดอีกเพราะว่ามันไม่ใช่ของมันนะ มันไม่ใช่ของมัน ของเทียบนะครับ เนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะรถเก๋งเนี่ย รถขับเคลื่อนล้อหน้าหรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรถเก๋ง รถAPV รถ SUV ขนาดเล็กอะไรพวกเนี้ย ก็เวลาเราไปลุยน้ำนะครับน้ำอาจจะเข้านะเนี่ยพวกลูกหมากเนี่ย พวกลูกหมากอะไรพวกเนี้ยเนี่ยถ้าเราเห็นมันแตกมันขาดอย่างเงี้ยเนี่ย ครับ ซื้อจาระบีเหลวมามีหลอดฉีดแล้วก็แหย่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ฉีดแต่ถ้ามันมีหัวอัดเราก็อัดนะ อัดนะครับเนี่ยแล้วก็ลูกหมากเนี่ยตัวล่างเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกนี้น้ำจะเข้านะครับ ของดราก้อนมันจะคว่ำลงนะฮะแต่ของ D-Max น่าจะหงายขึ้นนะครับ นะ เนี่ยลูกยางพวกนี้ยางกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ต้องพอน้ำ เราไม่ได้ลุยน้ำแล้วอะไรแล้วตรวจเช็คดูบ้างนะครับ นะฮะเสียเวลาสักไม่กี่นาทีนะฮะ ลองเลี้ยวหักล้อดูนะครับเลี้ยวล้อดูแล้วก็ชะโงกดูนะครับ ก่อนที่มันจะเป็นเยอะนะ ครับผมก็เวลาลุยน้ำมาแล้วพอครบรอบการถ่ายน้ำมันเครื่องก็ให้ช่างตรวจเช็คนะครับ หรือว่า ใครไม่มั่นใจก็เข้าศูนย์หรือว่าเข้าอู่ตรวจเช็คก่อนนะครับพวกยิ่งพวกเกียร์ตรงเกียร์โต้เนี่ยฟอร์ดเฟียสต้าเนี่ยนะฮะฟอร์ดเฟียสต้านี่เป็นไปได้อย่าไปโดนน้ำเลยนะครับ อย่าไปลุยน้ำเลยนะตระกูลพวกฟอร์ดไอ้ที่เป็น dual clutch นะครับ เกียร์ shift อะไรเนี่ยที่เป็นคลัตช์คู่อ่ะ ที่มีปัญหาบ่อยๆอ่ะมันแพ้น้ำนะครับเป็นพวกนั้นอ่ะ นะฮะ ชุดก้ามปูเป็นไฟฟ้านะครับมันจะเสียหมดนะฮะ เดี๋ยวใส่ล้อนะครับขอบคุณนะครับที่ รับชมแล้วก็ดูจนจบเลยนะฮะ ทำลุงเขียวรถยกนะครับ จะได้เดินทางแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ทำนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราต้องถอดดูบ้างนะครับ ถ้าไม่ถอดดูก็เนี่ยครับ ถอดล้อหลังมาก็รั่วนะครับพอเราเห็นมันซึมๆอยู่ก็เลยถอด ล้อหลัง จบแล้วตอนนี้ไล่น้ำมันเบรกครบ4ล้อนะครับ ดูดเอานะครับ แล้วก็ไปย้ำๆทีนี้ลืมใส่ฝั่งนู้น ตอนเราดูดมันไม่เป็นไรไง แต่พอเราเผลอขึ้นไปย้ำปุ๊บนู่น ไอ้คาลิปเปอร์เนี่ยมันห้อยไว้ หลุดออกมาเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ กับการรับชมนะฮะช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะฮะ 0929712788 ขอบคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ